ค่ะ สวัสดีค่ะกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วนะคะ กับช่องนนทิยา พารวยมื้อนี้แอดมินก็มีแนวทางโชคลาภฝากพี่ฝากน้องนะคะ กับคุณพ่อใจบุญคุณแม่ดวงเฮงนะคะ เพิ่นก็ถูกเลขแทบทุกงวดนะคะเพิ่งจะมาเว้นงวดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
คุณแม่ว่าเหลืออีก2 ชั่วโมง
เพิ่นก็มาประจำการทำบุญอยู่วัดป่าบุรพาวัดพระอาจารย์ นิรนามเนี่ยแหละค่ะ มื้อนี้เพิ่นก็เดินทางมาแต่เช้าเลยนะทั้งผัวเมียเพิ่นก็มีตัวเลขโชคลาภให้เฮาเพิ่นซื้อเลขไว้แล้วเพิ่นก็ฝันดีดี
ที่บอกว่า เหลืออยู่ 60 อันนี้มันเหลือ
เพิ่นก็ให้ เอาบิลเลขไปให้พระอาจารย์เบิ่งพระอาจารย์ก็ว่าโอ้ขนคิงลุก เพิ่นก็มั่นใจว่าเลขเพิ่นน่ะตรงกันกับเลขหางประทัดตรงกันกับเลขแม่เทวีนะคะ เพิ่นมั่นใจว่าเลขตัวนี้ต้องมานะคะ เขาไปฟังเขาไปชมนำกันก่อนที่ไปฟังไปชมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจทางช่องนนทิยา พารวยจะได้หาเลขเด็ดๆดีๆมาฝากพี่ฝากน้อง คือเก่านะคะ ก็บ่เป็นการเสียเวลาเขาไป ฟังเขาไปชมคุณพ่อคุณแม่นำกันเลยค่ะ
มันก็สิเข้าอยู่ดอกเพราะว่า
ปลาของปู
จ้า
ฝันเกี่ยวเพิ่น
นิรนามนะคะท่านผู้ชม
ฟันเกี่ยววางได้จ้า
เกี่ยวว่าเพิ่นแจกไอ้ซองให้คนเต็มเรียง อ้อมวัดนี่ล่ะ
จ้า
มันสิเข้าดอกเลขเพิ่นบาดนี้ล่ะเฮาสิได้
เลขเพิ่นเข้า งวดนี้
จ้าเนาะแม่เนาะ
ว่าจะได้ก็แม่
บาดนี้ล่ะเฮาสิได้กันดอก
ว่าหนูละขนคิงลุกเห็นแม่เว้า
เขา
คิดว่าจังไดคือสิเข้าคุณแม่
จักแล้ว
เอาเว้าให้ฟังก็ดูมีความรู้สึกแบบใด
อยู่ในความฝันมันก็เป็นจังซั่นเนาะ
อยู่ในที่
ฝันว่าเพิ่นแจกหยังคนก็พ่อ
แจกทานแจกหยังหมด
บัดนี้อั่น พ่อเอาอันซื้อเลขแล้วเราเอาบิลให้อาจารย์แล้วเบิ่ง
จ้า
บัดนี้อั่นอาจารย์เบิ่งแล้ว
ซื้อแล้วเอาบิลให้อาจารย์เบิ่ง
เออเอาไปเบิ่งถามพ่อมันเป็นหยังเพิ่นหลุดโอ้พ่อคือขนคิงลูกว่าซั่น
ที่
ค่ะ
อาจารย์ผู้เพิ่นบอกสิบอกเลขเฮา
พ่ออันเอาอันซื้อเลขแล้วบิลให้อาจารย์เบิ่งแล้วอาจารย์วางได้
เออ
ซื้อเลขแล้วเอาให้
ก็ค่ะ
ซื้อ
อาจารย์เบิ่งบัดนี้เลขตัว
ขนเชียงแล้วลูก
เป็น
จ้า
ใดบัดนี้
เพิ่นมาเป็นจั่งใดพ่อว่าซั่นเป็นจั่งใดว่าซั่นเพิ่นถาม
ขนเชียงยากหมดต้นหมดโตเอ้า มันสิบ่แม่นอยู่บ่พอ
เอ้า
พ่อได้เอาบิลมานำบ่ค่ะ
ก็นี่แล้วล่ะว่าซั่น
ฮะ
ได้เอาบิลเลขมานำบ่
เลยจกบิล
เนี่ยยังใหญ่นะ
แม่ให้ลูกเบิ่งได้บ่ค่ะเป็นแค่แนวทางแบ่งปันเนาะแม่เนาะ
ไปเบิ่งได้นะคะท่านผู้ชม เอาเพิ่นว่าเพิ่นขนลุกท่านผู้ชม
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อเลขแล้วเพิ่นเอาบิลให้พระอาจารย์เบิ่งพระอาจารย์ขนลุกนะคะ
ซื้อเลขแล้ว จักเลขตัวใดเด้อแอดมินก็สิขออนุญาตเบิ่งนำ
นี่เด้
โอ
นี่เด้ซุมแม่ซื้อ
้ โชว์บ่ได้นะคะ แต่ว่าสิเว้าให้ฟังได้
อันบิล
เนาะ
อยู่ค่ะบ่ต้องโชว์ค่ะเว้าคุณแม่เว้าให้ฟังนะคะ
อันเด้นั่นเด้นั่นนั่น
มีเลขหยังแหน่
35 35 53 2
3553
2552นี่ซุมเลขสามตัว
2552
บิลนี่บ่พ่อ
อันนี้เลขอันนี้ดอกนี่
ที่ให้เพิ่นเบิ่งพ่อ
ก็ทั้งหมดนี่แหละทั้งสองบิน
ทั้งเบิดนี่ล่ะ
235
นี่แหละ
จ้ะเอาพ่อเว้ากันนะคะหนูเพิ่นบ่ให้ซอง
แล้ว นำแต่ตัวนี้แหละ
คุณพ่อ พับแบบนี้ได้ปะเอาพับ
เอาจั่งซี้เนี่ยเป็นหยัง
บ่นี่แม่พับเอาเห็นไหม
อย่าให้เพิ่นเห็นน่ะนะหรือจั่งใด
นี่พับพับ
เอ
นี่แม่
3553
อ
พับให้เนี่ยเออนั่นน่ะเออทายอย่าดู
นี่นั่นเด้
นี่ล่ะค่ะคุณแม่
นำเอาแต่ตัวเก่านี่แหละนี่
นี่ล่ะเห็นบ่
โอ้อัน
ค่ะ
นี่สามตัวนี่เลขอันนั้นดอกนี่
นี้
3553 2552
ก็คือกันยังวะ เลขพญาอั่น
แล้วก็เลขสามโต 235 เนาะพ่อเนาะ
อิหยังก่อน พญาคางคกเนี่ย
ค่ะ ไหนพญาคางคกตัวใด
ก็ สามตัวนี่ก็กงกับเลขเพิ่นยังวะ
เดี๋ยว
โอ้ตรงกับเลขเพิ่น
แต่
นี่เอาอันนี้ให้ลูกเบิ่งดูนี่เฮาเห็นมื้อวานนี่
เดี๋ยวฝากเบิ่งลูกเบิ่งไม้ก่อน
แม่หนูซูมกันนะแม่
เดี๋ยว
นี่
ให้ลูกเบิ่งไม้สะก่อนว่า
เต้นมาหาพ่ออ๊อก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 
ที่แรก ค่ะ
เป็นออกมา
คางคกออกมาตัวใด
ค่ะค่ะ
มีห้าสาม
353
35
พัดมีเลขอันตัวบอใบไม้อยู่เทิงว่านก็
เว้า
นี่แหละเพิ่
สิบนตัว
ดังๆแม่คือซิมคักแถวน้องบ่ได้ยินเนาะ
นซื้อบิลนี่แหละค่ะ
ก็สิบนตัวเนาะเพิ่นจังว่าบนแม่นบ่ล่ะ
เอ อ
จ้า
ค่ะ
ใต้ได้บอใบไม้ก็แม่นเลขนี้
โอ
ซั่นเด้
้
นี่มาเบิ่งนี่
ไต่
นั่นเด้อันนี้มื้อวาน
บอกใบไม้
พัด
นี่
ตัวเลขอยู่นี่นะคะ
เงินพัดทอง
พัดเงินพัดทองอยู่เฮียนแม่นี่
เนี่ย
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวให้หนูทาย
ไปเบิ่งตัวเลข
แต่ก็ตัวเดียวกันเนี่ยแต่บักหาเนี่ย
แม่ขยับ จะไว้จะไว้แม่จะไว้จะให้เบิ่งบางเลขให้หนู
เอาแล้ว
บักหานี่ชัดบ่นี่
ทายก่อน
เนี่ย
ค่ะพ่อเพิ่นให้เบิ่ง
เนี่ย
พัดเงินพัดทองเลขออกนะคะ
เอออยู่เฮียนนั่นล่ะเห็นมื้อวานนี่
อยู่เฮียนเพิ่น
นี่บักสาม
เบิ่งแล้วแม่นบ่ลูก
ค่ะ
ค่ะ
นี่บักสาม
แม่
พ่อเห็นเป็น 35 หรือ
ตัวนี้คักๆเลยแม่นบ่
35นั่น
3พ่อเห็นเป็นเลข
ตัวนี้คักๆ
เนี่ย
35 พ่อก็เลยซื้อไว้
บัดนี้ ตัวเทิง
นี่แหละบักหาชัด
บนวางสิแม่ล่ะ
จ้าเพิ่นเห็นเลข
บ่นี่
ตัวบ่ใบไม้ก็สิแม่นบนตัวแม่นบ่ล่ะ
35 อยู่พัดเงินพัดทอง
เออบอกไม่มากับบน
พ่อก็เลยซื้อ
แล้วเพิ่นซื้อไว้เพิ่นเลยให้
พ่อเลยซื้อ
อันมันเป็น
เอาบิลมาให้พระอาจารย์เบิ่งพระอาจารย์ก็เลยว่าขนคิงลุกว่าส่ำนี้
ตัวสามตัว เอามันตรงกับหมู่นี่เด้ ก็ตรงกับ
จริงๆนะ
บ่ค่ะ
หมู่นี่
คือซื้อไว้แล้ว
ซื้อไว้แล้ว
ฮะพ่อ พระ
ซื้อไว้
ซุ่ม
อาจารย์ว่า
แล้ว
หมู่นี่ซื้อ
เยอะก็ว่า
ส่ำนี้บ่
ไว้แล้วก็เลยไปเห็นอันนี้
ซะนั่น
โอ้โหเลยไปเห็นตัวนี้อีกบัดนี้
เห็นตัวนี้อีกเต้นมาหาพ่อ
อยู่ท้องบ่ค่ะ
อยู่ท้อง
อยู่ท้องแม่เทวีเห็นตัวใดก็แม่
เออออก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 เอา
235
ออกอีกเต้น
ก็เลยเห็น
อ๋อเห็นเลขสามตัวเลย
มาหาสามเทีย พ่อเลยว่าเอ้าออกอีหลีบ่ว่าซั่น
อยู่ทองอัน แม่อุทัยเทวีบ่พ่อ
ออกอีหลีบ่ว่าซั่น
235 เลยบ่ค่ะ นะคะท่านผู้ชม
บัดนี้ ยายยายมาเบิ่งอันนี้ว่าซั่นแม่ก็ลงมา
นี่มาเบิ่งพัดเงิน
แม่
บัดนี้
พัดทองนี่เห็นว่าเลขตัวเลขนะ
บัดบ่ใบไม้อีกนี่แม่เห็นอยู่เฮียนมื้อวานนี่
ได้พ่อ เอามันตัวไหนล่ะพ่อหนูคือบ่เห็นชัดเอาพ่อเบาให้หนูฟังสักก่อน
เอา นี่ไหม นี่เห็นบ่นี่เบิ่งตาเปล่าจะเว้าตัวนั้นมาซุ่ม
นั่นน่ะว่าแม่นนั่นว่าแม่นสาม
นี่ เห็นบ่บักหาบ่นี่
เลขหายนะพ่อ
ห้าอีก
แม่
เห็น
นี่น่ะ
นั่งอยู่ดีๆอั่นแม่เทวีมาหาบ่จ้ะ
บ่นี่บักสามนี่
ฮะ
พ่อเดี๋ยวให้เลย
แม่นั่งอยู่ดีๆติเพิ่นละเพิ่นย่างมา
อันพ่อเพิ่นนั่นนี่
นะคะท่านผู้ชมลองอ้อนตัวน้อยเด้อ
มาหาอันนะพ่อสิเข้าห้องน้ำ
จ้า
ตัวน้อย
จ้า
เพิ่นเลยอั่นมาหาจังซี่นะ
โอเคค่ะโอ้ยพ่อเห็นชัดอยู่ค่ะ
เอา
เนาะค่ะเนาะ
เอาสิเอา
เออ
เลขหาคือชัดพ่อ
อยู่บ่ทายอยู่บ่
เพิ่นนั่งอยู่เพิ่นมา
ชัดเนาะค่ะเนาะ
ชัดเลย
หาเลข 2235 253นะคะ
สรุปคือว่าคุณพ่อน่ะ ไปซื้อเลขไว้แล้ว 35
เพิ่นไป
เออนะ
เออซื้อตามหาใบลอตเตอรี่ก็ซื้อ
บัดนี้เราพระอาจารย์ว่าจะได้ก็
เพิ่นบ่ายเบิ่งว่าโอ้ ขนคิงเพิ่นลุก
เพิ่นหมายเบิ่งคนคิงลูก
พอก็เห็น ขนคิงเพิ่นลุก
เอาคือขนคิงลุกว่า
โอ้ค่ะ
จ้ะ
ซั่น
พ่อเพิ่นซื้อเลขแล้ว
เอาให้อาจารย์เบิ่งก็ของก็มา
พ่อ
2553 นะคะ
ซุมื้อเนาะ
ซื้อเลขแล้วให้อาจารย์เบิ่งเพิ่นว่าคนคิงลูก
เอาบิลให้อาจารย์เบิ่ง
นี่
โต 35
พระอาจารย์ว่าขน
นี่ล่ะเลข
เลยบ่พ่อ
คิงลุกว่าซั่น
พญาคางคก
ทั้งเม็ดนี่นะทั้งบินเลขเม็ดเลย
35 แล้วก็อันเลขข้างคกนำมันบ่
เออ
เลขข้างโคกก็ 235
บัดนี้พัดมากงกับอันนี้อีกหั่นเลขอันนี้
เลขข้างคก 235 เนาะพ่อเนาะ
ซั่นเด้
เอาพ่อย้ำความฝันของพ่อให้ฟังใหม่อีกรอบหนึงก็ดู
หามันนั่นนี่คือว่าล่ะ
ฝันความฝันเมื่อให้เพิ่นเบิ่งแล้วเนี่ยก็ไปฝันว่าเอาเขาบ่ปล่อยกล้วยให้พอ
ค่ะ
ค้างไว้ติจ้ะ
อัน เขาปล่อยแต่กล้วยเขากล้วยพอนี่สามตัวเขาบ่ปล่อย
ค่ะ
จ้า
เจ้าอยากนี่เจ้าไปปล่อยเอากล้วยสามตัวเจ้า
จ้า ค้างไว้ในคอก
ไปปลูกไว้ไป
ควายพ่อมีจักตัวทั้งหมด
บ่มีจักเทีย
ความฝัน
บ่มีจักตัว
โอ้ในฝันว่าได้มีควายสามตัว
ในฝันน่ะแม่ในฝัน
ความฝัน
กล้วยเจ้าสามตัวเจ้าไปปล่อยเอา
ค่ะโอ้ควายสามตัวของเจ้านี่ไปปล่อยเอาแม่นบ่
ว้า ว่ามันถือทั้งสามโตสันติพ่อกันว่าจังสัน
เอ้าก็ถือก็แฮ่งดีแล้วอีหล่า
เอ้าก็ให้มันดีตัว
โอ้สาธุเนาะแม่เนาะให้ถือเนาะพ่อเนาะ
พ่อพ่อ
เออให้เฮา
ได้มาเฮ็ด
มั่นใจ
ได้มา
มาสร้างเนาะค่ะ
ความฝันพ่อว่าจังไดบ่านี่มั่นใจว่าจัง
แน่
มั่นใจว่าบักสามนี่แหล้วมา
ไดแน่
บัดนี้เห็น
อ๋อมั่นใจว่าเลข3นี่ต้องมาแน่นอนเนาะ
เออบัก 35
ซุ่ม
พ่อเนาะ
นี่แหละ
ล็อตเตอรี่แม่ก็ซื้อนำแม่อยู่
โอ้พ่อมั่นใจ 35 นะคะ
เออก็ซื้อแล้วซื้ออีกเนาะ
มั่นใจ 35
เออซื้อแล้วซื้อ
อืม
ซื้อแล้วซื้ออีกซื้อแล้วซื้ออีกนะคะ
อีก
เทิงฝันแน่เทิงแม่อุทัยเทวีแม่แน่แล้วก็พระอาจารย์เพิ่นทักแน่เนาะพ่อเนาะ
ลอตเตอรี่ก็ซื้อเบิดห้วยบ่แม่น10 กว่าใบแล้วบ่ลอตเตอรี่ จักแม่นหยังแน่แล้วอะ
มั่นใจตัวเลข 35 53
แล้วก็มายก ไอ้พัดเงินพัดทองอีกก็โตเก่า
กระทั่งเลขอัน ที่อันจุดบรรทัด
235 แล้วก็มายกพัดเงิน
ย้ำให้หลายหม่องเนาะพ่อ
อันนั่น
พัดทองอีก
เนาะตรงกันหมดเนาะ
เออ
เห็นสาม
กันเลขนั่นล่ะ
ไม้มงคลเนี่ย
เลขหามันเกิงเลยเนาะ
ค่ะ
เอ้ยงามปานยังนี่
พ่อเนาะ โอ้มั่นใจเอ้าตัวเลขตัวนี้แหละค่ะ
มั่นใจพอแล้วก็แบ่งปัน
คุณพ่อยังบ่ค่ะ
บ่สัก
อ๋อคุณพ่อศักดิ์นะคะก็มั่นใจ
พ่อซัก
พ่อสมศักดิ์อำเชน
ตัวเลขตัวนี้นะคะ
จ้ะ
พ่อนี่อยู่นี่ตลอดแม่นบ่คะ
แค่พวกหนูก็แค่ลงปกว่าพ่อซักมั่นใจเท่านั้นน่ะ
พ่ออยู่นี่ตลอดแม่นบ่อยู่กับเพิ่นตลอดแม่นบ่
เออก็มาตลอดนี่
มาอยู่บ่เซามาซุมื้อ
มาประจำ
มาผู้มือมา
ค่ะ โอ้มาทุก
อยู่บ้านนี่บ่ค่ะพ่ออยู่บ้านนี่บ่
จังหัน พูนพ่ออยู่
ต้าน
บันดุง
โอ้อยู่บ้านดู
ถ้าเพิ่นอยู่หนองแฮก็ได้นำเพิ่นอยู่
แสดงว่ามา
จ้าจ้าจ้า
ก็มันเป็นอันนั้นอันนี้ก็บ่ได้อันเดแม่น
เคยได้โชคลาภนำเพิ่น
เออแม่นอยู่บ่
บ่คั่นน่ะ
ตลอด
ได้ได้
มีผู้ใดได้ดอกแม่ว่างวดสองงวดนั่น
อื้อก็ สองงวดก็เพิ่นก็เอาขุนไป
แม่นบ่ งวดนี้ก็มั่นใจเนาะพ่อเนาะ
จ้า
งวดนั้นเพิ่นได้อยู่ได้นำเพิ่นอยู่
เพราะว่าเพิ่นทักจนขนคิงลุกแม่นบ่
จ้า
งวดนี้ว่ามั่นใจว่าเรียกเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
สิเข้าแต่มันสิเข้าตัวใดมันสิเข้าตรง
แต่ว่า
ค่ะ
กันบ่
เพิ่นเว้าว่า
นะคะถ้าฟังเบิ่งนะคะ
ตอนนี้เฮาก็รอพิธีเพิ่นเนาะพ่อเนาะ
ได้แล้ว เพิ่นได้แล้วเลขอะนะแต่ว่าในมื้อนี้ล่ะเพิ่นสิ
ว่า
เพิ่นสิปล่อยสันจังหัน
ปล่อยแต่ว่าเพิ่นได้แล้ว
จักโมง
แล้วเนาะ
เออฉันจะ
คะคุณพ่อ
โอ้ยสันเขาจังหันแล้วเพิ่นก็
งานแล้วนี่ล่ะ
เฮ็ดเลยบ่
อันเฮ็ดเพิ่นก็ขึ้นป้ายแล้ว
เออเพิ่นก็ปล่อยเพิ่นก็ขึ้น
ค่ะ งวดที่แล้วนี่คนโชคดีบ่พ่อแต่ว่า
จ้ะ
เอ้าผู้ลางคน
มันเป็นจังไดล่ะอัน
มันพลาดแม่นบ่
พลาดเพิ่นให้ 4 9มันออก1
งวดนี้
9
โอ้เขาเลขเก้าตัวเดียวเนาะค่ะเนาะ
มื้อนั้นมาแฮ่งเพิ่นแฮ่งลุกบ่ขึ้นพุ่นตั่วคนเฮ็ดเพิ่นเฮ็ด
แต่ว่างวดนี้ได้ยินว่า งวดนี้ได้ยินว่าเลขมันเป็นตะเขาไปพ่อได้ยินว่าซั่นเด้
เข้ามั่นใจ
โตเพิ่นก็ว่างวดเลขงวดนี้สิเข้าแต่ว่ามีคนได้กับบ่ได้มีคนเอากับบ่เอาเพิ่นว่าผู้ลางคนนี่ยืนเบิ่งเพิ่นว่า
ก็จั่งซั้นเท่านั้น นั่นจั่งซั้นแหล้ว
ค่ะ
นอนเห็นว่า
ค่ะ
เมื่อบวงสรวง แห่ปูมาบวงสรวงแล้วจุดประทัดอยู่หั่นก็35ตรงๆเลย
ค่ะ อืมค่ะ อ๋อมือจุดประทัด
<laughs> นี่เราก็สิได้ไปซื้ออยู่บ่เซา
เห็นอยู่ <laughs> ลูกก็เห็นอยู่
บวงสรวงแม่นบ่พ่อ
เห็นปะ
เห็นจ้าอยู่หางประทัด
น่ะ
นั่นแหล้ว
35
บวงสรวงเมื่อวันที่ที่ผ่านมาพ่อ
เออมันเยียบหาเนาะ
นะคะท่านผู้ชมก็เลยมั่นใจตัวนี้ค่ะมาพ่อเนาะ นะคะท่านผู้ชมก็เป็นแนวทางนะคะสำหรับคุณพ่อ
แต่เลขตัวนี้มัน อยากอั้นเลยเนี่ย
เอาตัวใดพ่ออ่าน
35 35อยากอั้นเลย
3553มันอยากอั้นแล้วได้เครื่องเดียวก็เอา
บ่ค่ะ
เออ
เพื่อเราพ่อจัดไปแล้วเนาะพ่อเนาะ
คันแม่นผู้ ดวงเฮานั่นดีๆก็ได้เครื่อง
โอ้ย
ขอบคุณคุณพ่อสมศักดิ์นะคะให้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชมตอนนี้เรา
เดียวก็เอา
อืม
ก็ที่สถานการณ์นะคะที่
นะคะ พอแล้วก็แบ่งปันนะคะเป็นแค่แนวทางนะแม่นะขอบคุณค่
วัด
เออ
ะ
หลังหามัน
พอแล้วก็ย้ำให้แล้วนะคะ ว่าเราฝันดี เราเสียงเลขหา335มาพระให้พระอาจารย์เบิ่งพระอาจารย์กับพาคนคิงลุก แล้วเพิ่นนั่งอยู่ดีๆแม่เทวีก็เต้นมาหาเพิ่นนะคะเพิ่นก็หงายท้องเบิ่งก็เห็นเลข235อยู่ท้องแม่เทวีนะคะ แล้วก็ไปเห็นอยู่ดอกไม้ต้นดอกไม้พัดเงินอยู่เฮียนเพิ่นก็เห็น35ตัวเดียวกันนะคะเพิ่นถึงมีความมั่นใจว่าเลขตัวนี้ น่าจะมาในงวดวันที่1 เมษายน 2564เนี่ยนะคะ ก็ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โชคดี สวัสดีค่ะ